สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูถั่วฝักยาวผัดไข่ค่ะ วันนี้นะคะจะบอกเทคนิคเลยว่าผัดถั่วฝักยาวยังไงนะคะ ให้มีสีสันที่สวยมากๆ แล้วก็รสชาติที่อร่อยมากๆด้วยค่ะ แถมวิธีการก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็ทำง่ายๆด้วย ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยเราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 2 ฟองค่ะ ตอกรอไว้เลยค่ะ ต่อไปก็คือถั่วฝักยาวค่ะ เราใช้ทั้งหมด 4 ฝักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นถั่วฝักยาวก่อน หั่นเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบเฉียงๆ ในการหั่นถั่วฝักยาว หั่นแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบ แต่วันนี้เราขอหั่นเป็นแบบนี้ค่ะ หั่นถั่วฝักยาวเสร็จแล้วทั้งหมดนะคะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราเตรียมตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตั้งเดี๋ยวรอให้เดือด จากนั้นค่ะเราหันมาทำเป็นกระเทียมสับ เราจะใช้กระเทียมจีนนะคะ ใช้สัก 3-4 กีบค่ะ และถามว่าไม่ใช้กระเทียมสับได้ไหม ใช้กระเทียมตำได้ไหม ได้ค่ะ แต่ถามว่าที่ช่องเนี่ยชอบทำกระเทียมสับเพราะว่าเราขี้เกียจล้างครกค่ะ ค่ะ เราก็สับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำที่เราต้มไว้รอให้เดือดนะคะ จากนั้นใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ เราก็จะต้มให้ถั่วฝักยาวสุกนะคะ ต้มไปสักแป๊บหนึ่งประมาณสัก2นาทีค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเตรียมเป็นน้ำเย็นจัดรอไว้เลยค่ะ เราก็จะเตรียมกระชอนไว้นะคะ เพื่อที่จะกรองน้ำร้อนออก จากนั้นก็เทถั่วฝักยาวลงไปแช่ไปน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ สักประมาณ2นาที สีของถั่วฝักยาวก็ได้ความกรอบก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เราใส่ซอสหอยลงไป เราจะปรุงที่ถ้วยก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ยุ่งยาก แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย แล้วก็ผงปรุงรสอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ น้ำมันเริ่มร้อน ใส่กระเทียมสับลงไป ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ ตอนนี้กระเทียมก็หอมแล้วนะคะ จากนั้นให้เราใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะผัดไปจนกว่าไข่ไก่จะสุกค่ะ ตอนนี้ไข่ไก่ก็เริ่มสุกนะคะ แล้วเริ่มใช้ได้แล้ว เราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เวลาเราปรุงรสชาติที่ถ้วยแล้วนะคะ ที่ถั่วฝักยาวแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นในการผัดตรงนี้ง่ายเลย ก็ผัดไปแค่สักแป๊บหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไข่เราก็สุกแล้ว ถั่วฝักยาวเราก็สุกแล้วค่ะ ผัดไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นไม่นานนะคะ ในขั้นตอนตรงนี้ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดแก๊สและเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเทคนิคที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เทคนิคก็คือมีความกรอบของถั่วฝักยาว และสีสันของถั่วฝักยาวก็ยังสวยอยู่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูถั่วฝักยาวผัดไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ